ปัจจุบันเกมออนไลน์เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายในกลุ่มคนทุกเพศทุกวัย ทำให้เกิดการแข่งขันในโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงส่งผลให้ผู้เล่นแสวงหาวิธีการในการเอาชนะผู้เล่นอื่นด้วยวิธีการต่างๆ
ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มิจฉาชีพเห็นช่องทางในการแสวงหาผลประโยชน์จากผู้เล่นในรูปแบบการหลอกขายไอเทมและเงินในเกม ด้วยการแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงตามโฆษณาบนหน้าจออินเทอร์เน็ต
ซึ่งทางทีมงานได้ทดลองติดต่อไปยังผู้ขายไอเทมและเงินในเกม พบว่ามีทั้งรูปแบบการโอนเงินและส่งรหัสบัตรเติมเงินไปยังผู้ขาย อ๋อ แล้วถ้าสมมติโอนนี่ผมมีสิทธิ์โดนเบี้ยวไหมอะ
ไม่มีหรอกครับผม <laughs> เว็บผมเปิดมาตั้งนานแล้วคุณ
เหรอครับ
อืม
ครับ
คุณไปดูวันที่เปิดเว็บไซต์ผมดิว่ามันนานขนาดไหนอ่ะคุณเข้าไปดูหน้าเว็บอยู่เข้าหน้าเว็บปุ๊บมันจะอยู่ด้านซ้ายมือคุณลองหาเลยวันที่เปิด
วิธีการดังกล่าวอาจก่อให้เกิดปัญหาการฉ้อโกงขึ้น เนื่องจากผู้ซื้อและผู้ขายได้เจรจากันผ่านทางโทรศัพท์ ด้วยเหตุนี้จึงเป็นการยากที่นำไปเป็นหลักฐานที่จะนำไปใช้ในการดำเนินคดีหากเกิดปัญหาดังกล่าวขึ้น
วิธีการซื้อแบบไหนอะครับโอนเงินหรือว่าพบเจอครับ
ก็โอนเงินใช่อันนี้พูดถึงในส่วนของโอนเงินคือศูนย์จุดก็คือ0.8ถ้าเกิดเลขเป็นบัตรทรูมันนี่ก็1 บาท
อ๋อ
ซึ่งในปัจจุบันมีผู้เสียหายจากกรณีดังกล่าวเป็นจำนวนมาก หนึ่งในผู้เสียหายได้บอกเล่ากับทีมงานว่า ตนเคยซื้อตัวละครและเงินในเกม ผ่านผู้ขายในอินเทอร์เน็ต และได้มีการโอนเงินไปยังผู้ขาย ในตอนแรกผู้ขายได้ทำตามที่ตกลงกันไว้ แต่ภายหลังผู้ขายได้มีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล ทำให้ผู้ซื้อไม่สามารถเข้าไปใน ID นั้นได้อีก
เคยโดนโกงครั้งหนึ่งครับซื้อ ID ต่อจากเขามาพร้อมเงินในเกม ประมาณ 3,000 บาท เล่นได้ประมาณ 3 วันเขาเปลี่ยน password เปลี่ยนเมล แล้วก็หายไปเลย
จากกรณีดังกล่าว ผู้ขายได้มีความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดฐานฉ้อโกงประชาชน ทั้งนี้ มิจฉาชีพอาจแฝงตัวได้ตลอดเวลาในทุกรูปแบบ หากผู้บริโภคเองไม่มีความระมัดระวังและรอบคอบในการหาข้อมูลอย่างถี่ถ้วน ก็อาจตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพในสังคมได้